สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใดก็ทราบว่าหากต้วนหลิงเทียนได้เป็นศิษย์ส่วนตัวของเจ้าลัทธิขึ้นมาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้จะเป็นมันแต่ก็ต้องคุกเข่าลงกระทั่งขอขมาลาโทษต่อต้วนหลิงเทียนยังต้องร้องขอความเมตตาอีกฝ่ายด้วยซ้ำ นอกเสียจากว่ามันไม่อยากอยู่ในลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป ทว่ามันไม่อยากออกจากลัทธิบูชาไฟ นอกจากนั้นมันก็ไม่อยากคุกเข่าก้มหัวให้ต้วนหลิงเทียนด้วยเช่นกัน เช่นนั้นหากพรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนได้ผลออกมาเป็นรากวิญญาณสีครามจริงๆมันก็เหลือเพียงหนทางเดียวให้เลือกเดิน ก่อนที่เจ้าลัทธิจะออกจากการกักตัวฝึกตน มันต้องชิงกำจัดเพศภัยอย่างต้วนหลิงเทียนให้ได้บีบคอให้ตายตั้งแต่อยู่ในเปล แน่นอนว่าหากรากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเป็นเพียงรากวิญญาณสีน้ำเงินมันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรขนาดนั้นเพราะพรสวรรค์รากวิญญาณระดับนั้นยังไม่อาจอยู่ในสายตาของเจ้าลัทธิบูชาไฟได้ ต้วนหลิงเทียนเจ้าจงภาวนาให้พรสวรรค์วิญญาณของเจ้ามีได้เป็นรากวิญญาณสีครามเถอะหาไม่แล้วต่อให้ต้องแบกรับความเสี่ยงอันใดข้าก็จะกำจัดเจ้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มองต้วนหลิงเทียนตอนนี้แววตาหลี่อันกลายเป็นเย็นเยียบปานจะแช่แข็งผู้คนในขณะเดียวกันนั้นเองในที่สุดลูกแก้ววิญญาณใต้ฝ่ามือของต้วนหลิงเทียนก็เปล่งแสงส่องสว่างออกมา ทว่าหลังจากได้เห็นแสงสว่างนี้ยกเว้นต้วนหลิงเทียนที่ยังคงมีสีหน้าท่าทางปกติคล้ายรู้ความจริงแต่แรกแล้วคนอื่นๆก็ชักสีหน้าตะลึงงันขึ้นมาทันใด นอกจากต้วนหลิงเทียนยามนี้เสมือนผู้คนโดยรอบถูกใครบีบคอเอาไว้ถึงกับสงบปากสงบคำพูดอะไรไม่ออกกันไปพักใหญ่ ไม่นานบางคนก็ฟื้นสติกลับคืนหากแต่สีหน้ายังคงเคร่งเครียดนัก นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน เป็นไปได้ด้วยหรือพรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนไฉนถึงได้อ่อนด้อยเช่นนั้นเล่า พรสวรรค์รากวิญญาณเช่นนี้มิควรเป็นของต้วนหลิงเทียนได้เลย ลูกแก้ววิญญาณใช่มีอันใดผิดพลาดหรือไม่ ข้าก็คิดแบบนั้นเช่นกันท่าทางลูกแก้ววิญญาณจะมีปัญหาแล้ว คนที่ดึงสติกลับมาต่างยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องราวที่สองตาแลเห็นนัก กล่าวให้ชัดคือพวกมันไม่เชื่อว่าผลการทดสอบของต้วนหลิงเทียนจะออกมาเป็นแบบนี้จริงๆเพราะผลจากการทดสอบครั้งนี้ พรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนกลับเป็น รากวิญญาณสีเหลือง แม้วันนี้จะมีผู้คนมาเข้าร่วมการทดสอบพันกว่าคนและส่วนใหญ่ก็มีรากวิญญาณสีเหลืองด้วยกันทั้งสิ้น ทว่าพวกมันบางคนได้เห็นวงปีของต้วนหลิงเทียนอีกทั้งแทบทุกคนก็เห็นพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนมากับตาทำให้ยากจะเชื่อว่ายอดฝีมือที่มีอายุไม่ถึงสี่สิบปีอย่างต้วนหลิงเทียนจะมีพรสวรรค์รากวิญญาณเป็นรากวิญญาณสีเหลืองแบบนี้ไปได้ รากวิญญาณสีเหลืองนั้นไม่คู่ควรกับต้วนหลิงเทียน กระทั่งต่อให้เป็นรากวิญญาณสีเขียวพวกมันก็คิดว่าไม่คู่ควรกับต้วนหลิงเทียน ในสายตาของพวกมันจำต้องเป็นรากวิญญาณสีน้ำเงินหรือสีครามเท่านั้นถึงจะเหมาะสมกับพลังฝีมือและวัยของต้วนหลิงเทียน ลูกแก้ววิญญาณมีปัญหางั้นหรือ ตอนนี้ไม่เพียงแต่ผู้สมัครจะคิดแบบนั้นกระทั่งอาวุโสเพลิงทองแดงยังคิดเห็นเช่นเดียวกัน ต้วนหลิงเทียนลูกแก้ววิญญาณอาจมีใดผิดพลาดได้ เจ้าลองทดสอบด้วยลูกแก้ววิญญาณลูกอื่นเถอะ เถิงชานมองต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าว ขณะเดียวกันมันก็หันไปพยักหน้าให้อาวุโสเพลิงทองแดงอีกคน ยื่นส่งลูกแก้ววิญญาณให้ลอยไปหยุดเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียน ส่วนหลี่อันยังคงตกใจกับความจริงที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวว่ารากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเป็นสีเหลืองด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ได้คัดค้านอะไร แน่นอนว่าลึกลงไปในใจของมันก็คิดว่าลูกแก้ววิญญาณสมควรมีปัญหาอะไรสักอย่าง ต้วนหลิงเทียนยังมีอายุไม่ถึงสี่สิบปีหากแต่พลังฝีมือกลับสยบเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญได้ง่ายดายแม้จะบาดเจ็บสาหัสด้วยพลังฝีมือระดับนี้ไหนเลยอจะมีพรสวรรค์รากวิญญาณเป็นรากวิญญาณสีเหลืองได้ อาวุโสเถิงชานข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องทดสอบอีกแล้วลูกแก้ววิญญาณนั่นสมควรไม่มีใดผิดพลาดพรสวรรค์ของข้าสมควรเป็นรากวิญญาณสีเหลืองจริงๆภายใต้สายตาของทุกคนต้วนหลิงเทียนพลันมองกล่าวกับเถิงชานด้วยรอยยิ้มเจื่อนๆต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ถึงพรสวรรค์ของตัวเองดีกว่าใครแม้จะใช้นมผาสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีจนพรสวรรค์บรรลุจุดสูงสุดของทวีปเมคาล่องไปแล้วก็ตาม ทว่านั่นมันก็แค่จุดสูงสุดของทวีปมนุษย์ อัจฉริยะระดับสูงสุดของทวีปมนุษย์พอมาอยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็ไม่นับเป็นอะไรจะเหนือกว่าก็แค่หลักฐานที่แน่นหนาเพราะผ่านการบ่มเพาะมาอย่างยากลำบากในสภาวะขาดแคลนพลังวิญญาณฟ้าดินเท่านั้น นอกจากนี้เขาไม่คิดว่าลูกแก้ววิญญาณจะมีปัญหาอะไรที่เขาพอดีเพราะคนอื่นๆเองก็ทดสอบได้ผลไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นเขาจึงมั่นใจเต็มสิบส่วนว่าพรสวรรค์รากวิญญาณของเขามันก็แค่รากวิญญาณสีเหลืองเท่านั้น ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเขาไม่ผิดหวังกับผลลัพธ์ที่มันออกมาแบบนี้เลย แต่เนื่องจากได้เตรียมตัวเตรียมใจรับผลไว้แล้วต้วนหลิงเทียนจึงสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างสงบ เจ้าทดสอบอีกครั้งด้วยลูกแก้ววิญญาณลูกอื่นเถอะข้าเชื่อว่ามิใช่แต่เพียงข้ากระทั่งคนอื่นๆในที่นี้ก็มิมีใครเชื่อได้ลงคอว่าพรสวรรค์รากวิญญาณของเจ้าจักเป็นแค่รากวิญญาณสีเหลือง เถิงชานคิดว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ใส่ใจกับผลการทดสอบเท่าไหร่เช่นนั้นมันจึงยืนยันให้ต้วนหลิงเทียนทำการทดสอบอีกครั้ง คนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วย จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนก็เสมือนถูกบีบบังคับให้ทำการทดสอบอีกครั้งแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเลยก็ตาม และเมื่อมือของต้วนหลิงเทียนวางทาบลงไปยังลูกแก้ววิญญาณทุกสายตาของผู้คนก็จับจ้องไปยังลูกแก้ววิญญาณลูกใหม่นั่นทันที คราวนี้ลูกแก้ววิญญาณคงไม่มีปัญหาอีกหรอกนะ ยากที่ลูกแก้ววิญญาณจะผิดพลาดได้หากเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นจักมิใช่เรื่องบังเอิญไปหน่อยหรือไร เช่นนั้นเจ้าจะบอกว่าหากเป็นเหมือนเดิม ก็หมายความว่าพรสวรรค์รากวิญญาณของต้วนหลิงเทียนเป็นเพียงรากวิญญาณสีเหลืองจริงๆเท่านั้นหรือ เจ้าจะปักใจเช่นนั้นทันทีมิได้เว้นเสียแต่ต้วนหลิงเทียนนั่นมันจะรู้ทักษะลับอันใดที่สามารถปกปิดพลังฝึกกอปรือทั้งอายุที่แท้จริงได้ หาไม่แล้วคงยากที่พรสวรรค์รากวิญญาณของมันจะเป็นเพียงรากวิญญาณสีเหลือง ในขณะที่หลายคนกำลังจับจ้องไปยังลูกแก้ววิญญาณที่ต้วนหลิงเทียนวางมือทาบไว้ต่างอดไม่ได้ที่จะกล่าวขึ้นมาด้วยความสงสัย ไม่ทันไรเวลาก็ผ่านไปครบสิบลมหายใจ และเมื่อลูกแก้ววิญญาณเริ่มที่จะส่องแสงเรืองสว่างขึ้นมาอีกครั้งผู้คนที่กำลังสนทนากันจอแจก็เงียบเสียงลง คล้ายทุกคนกำลังกลั้นใจรอชมผลลัพธ์อย่างใจจดใจจ่อ แสงจากลูกแก้ววิญญาณเริ่มส่องสว่างมากขึ้นทุกขณะ สุดท้ายมันก็สว่างวาบขึ้นมาปานตะวันดวงน้อยๆ อย่างไรก็ตามเมื่อแสงสีของมันเผยให้เห็นกันชัดถนัดตาทุกผู้คนก็ถึงกับเงียบค้างไปอีกพักใหญ่ ต่อมาพักหนึ่งเสียงสนทนาก็ระเบิดขึ้นปานตลาดสด อะไรเป็นสีเหลืองอีกแล้วหรือรากวิญญาณต้นหลิงเทียนจะเป็นสีเหลืองจริงๆนี่มัน จะเป็นไปได้อย่างไรกันหรือลูกแก้ววิญญาณลูกนี้ก็มีปัญหาด้วย ลูกแก้ววิญญาณมีปัญหาลูกเดียวนั้นยังพอเป็นไปได้ แต่ทว่าการที่ลูกแก้ววิญญาณสองลูกกลับมีปัญหาพร้อมกันเช่นนี้มันเป็นไปมิได้ พรสวรรค์รากวิญญาณของเจ้านั่น มันเป็นแค่รากวิญญาณสีเหลืองจริงๆ แต่ด้วยพลังฝีมือที่มันใช้ออกเมื่อวันทั้งอายุนั่นเล่าไหนเลยรากวิญญาณของมันจะเป็นแค่รากวิญญาณสีเหลืองงอไปได้ อายุหรือในเมื่อมันสามารถปกปิดพลังฝึกปรือที่แท้จริงและหลอกได้กระทั่งพวกเราทุกคนในที่นี้ได้หรือยังมีทักษะลับอันใดที่ใช้ปกปิดอายุไขด้วยไม่ได้อายุที่แท้จริงของมันสมควรมิใช่ยังไม่ถึงสี่สิบแต่เผลอๆอาจเป็นเฒ่าชราอายุหลายร้อยปีก็เป็นได้ เพียงปกปิดให้แลดูอ่อนเยาว์จักได้เป็นจุดสนใจ ฟังเจ้ากล่าวแล้ว เรื่องนี้ก็มิใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้จริงๆถึงแม้ข้าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีทักษะลับอันใดสามารถปกปิดพลังฝึกปรือและอายุที่แท้จริงได้ แต่ทักษะที่มันใช้ปกปิดพลังฝึกปรือก็ช่างอัศจรรย์นักไม่แน่ว่าจะใช้ทักษะปกปิดอายุอยู่ด้วยจริงๆเช่นนั้นทุกเรื่องราวก็สมเหตุสมผลไม่แปลกใจเลยไม่น่าแปลกใจเลย ฮึมที่แท้มันอาจจะเป็นเท่าร้อยปีไม่สิอาจจะเป็นเท่าพันปีปลอมตัวมาก็เป็นได้หมายชิงความได้เปรียบในการเข้าร่วมแท่นบูชาจตุรลักษณ์ด้วยเรื่องนี้หรือนี่นับเป็นครั้งแรกจริงๆที่ข้าเห็นผู้คนแกล้งทำตัวอ่อนวัยไร้เดียงสาพันนี้ บทสนทนาดังขึ้นไม่หยุดผู้คนต่างโพล่งข้อสันนิษฐานออกมาอย่างมีเหตุผล ตอนแรกยังมีบางคนคิดว่าลูกแก้ววิญญาณลูกที่สองอาจจะบังเอิญมีปัญหาเหมือนกัน แต่ไม่นานข้อสันนิษฐานดังกล่าวก็ถูกปัดตกไป และสุดท้ายทุกผู้คนก็เริ่มเห็นพ้องต้องกัน ว่าแท้จริงแล้วต้วนหลิงเทียนอาจเป็นตาแก่เหลาเย่อายุหลายร้อยที่แซงทำตัวอ่อนวัยไร้เดียงสานั่นเพราะอีกฝ่ายมีทักษะลับที่สามารถปกปิดได้ทั้งพลังฝึกปรือและอายุ จึงสามารถหลอกลวงผู้คนทั้งหมดได้อยู่หมัด กระทั่งเถิงชานเองตอนนี้ในใจมันก็เริ่มเชื่อว่าสมควรเป็นแบบนี้ หาไม่แล้วมันก็ไม่อาจหาคำใดมาอธิบายได้จริงๆว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ รากวิญญาณสีเหลือง เมื่อเห็นว่าผลการทดสอบพรสวรรค์รากวิญญาณครั้งที่สองของต้วนหลิงเทียนผลก็ยังออกมาเป็นรากวิญญาณสีเหลืองเหมือนเดิม หลี่อันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแววตายังเผยความรังเกียจทั้งดูถูกให้เห็นชัดที่แท้มันก็แค่เฒ่าชราไร้ราคา ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ต่างใดจากคนอื่นๆคิดว่าต้วนหลิงเทียนเป็นอัจฉริยะมากพรสวรรค์ แต่ตอนนี้ทั้งหมดคล้ายตระหนักแล้วว่าคิดผิด เห็นได้ชัดว่าสมควรเป็นเฒ่าชราแสร้งทำตัวลึกลับคนหนึ่ง เฒ่าชรา ต้วนหลิงเทียนถึงกับต้องสูดลมหายใจเข้าเฮือกหนึ่งหลังได้ยินบทสนทนาโดยรอบเขาไม่คิดเลยจริงๆว่าวันหนึ่งจะถูกคนเห็นเป็นเฒ่าชราที่เสแสร้งทำตัวไร้เดียงสาเข้าจริงๆแต่ถึงแม้นับรวมแล้วเขาจะมีอายุมากกว่าสี่สิบปีแล้วจะอย่างไร ไม่ใช่ว่าหากเทียบกับคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนเขาก็ยังคงเด็กสุดหรือไง แต่ทว่าวันนี้กลุ่มคนที่มีอายุมากกว่าเขาเป็นรอบๆกลับเรียกหาเขาว่าเฒ่าชราต้วนหลิงเทียนจึงไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี แต่ก็เป็นธรรมดาว่าถึงแม้เขาจะจนหนทางถึงขั้นไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีแต่เขาก็ไม่อาจอธิบายเรื่องนี้ให้ใครฟังได้ หรือจะให้เขาบอกผู้อื่นว่าเขามีเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติและได้ผ่านประสบการณ์อันน่าเหลือเชื่อมามากมาย แล้วเขายังต้องบอกผู้อื่นหรือไม่ว่าจริงๆแล้วพลังฝึกปรือของเขาเพิ่งทะลวงมาถึงขอบเขตเซียนมนุษย์ได้ไม่ถึงวัน ช่างเถอะพวกมันจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่เลย สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็เลิกแยแสวาจารอบข้างและหันไปใจพรสวรรค์รากวิญญาณของเขาอีกครั้งในใจยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกจนปัญญาอยู่บ้างพรสวรรค์รากวิญญาณของข้านี่ถ้าไม่ได้นมผาสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีที่ทวีปเมคาล่องไม่ใช่ป่านนี้ยังคงเป็นรากวิญญาณสีแสดหรือกระทั่งสีแดงหรือไง ผู้เฒ่าหัวท่านพอมีหนทางยกระดับพัฒนารากวิญญาณของข้าบ้างหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะเตรียมตัวจะเตรียมใจยอมรับความจริงอันแสนโหดร้ายนี้ไว้แล้ว แต่อย่างไรต้วนหลิงเทียนก็ยังอดรู้สึกไม่พอใจไม่ได้ เขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีหนทางยกระดับพัฒนารากวิญญาณของเขา รากวิญญาณของข้ามันเป็นแค่สีเหลืองเท่านั้นแต่ข้าก็สามารถทะลวงมาถึงขอบเขตเซียนมนุษย์ได้ด้วยอายุเท่านี้นี่ถ้าหากข้าสามารถยกระดับรากวิญญาณได้เล่าด้วยมีรากวิญญาณดีๆกอบทั้งเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติพลังฝึกปรือข้าไม่พุ่งกระฉูดทะลุฟ้าเลยหรือไง พอคิดแบบนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา แต่ครู่ต่อมาก็คล้ายเขานึกอะไรขึ้นได้ความตื่นเต้นดังกล่าวพลันมาลายหายไปทันทีราวกับถูกน้ำเย็นราดรดหัวให้ตื่นจากฝันก็ว่าไปนั่นบางทีพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าอาจไร้หนทางพัฒนาแล้วจริงๆหลังจากที่ข้าสังเกตอยู่สักพักมาตอนนี้ข้าก็เข้าใจแล้วว่ารากวิญญาณที่ระนาบโลกิยะแห่งนี้เรียกหาที่แท้มันคืออะไร ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจิตตกนั้นเอง เสียงของผู้เฒ่าหัวก็ดังขึ้นพอดีรากวิญญาณที่ผู้คนในระนาบโลกียะแห่งนี้เรียกหาตามทฤษฎีแล้วสามารถยกระดับพัฒนามันได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิธีในการปรับปรุงยกระดับมันมากกว่าหนึ่งวิธี อะไรวิธียกระดับพัฒนาพรสวรรค์มีมากกว่าหนึ่งวิธีงั้นหรือผู้เฒ่าหัวข้าต้องทำอย่างไรบ้าง ได้ยินคำของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าตอนที่เขาได้รู้ชัดแล้วว่าพรสวรรค์รากวิญญาณของตัวเองเป็นเพียงรากวิญญาณสีเหลืองผิวเผินดูเหมือนเขาสบายดีไม่เป็นอะไรทว่าลึกลงไปในใจก็อดไม่ได้ที่จะผิดหวัง พรสวรรค์รากวิญญาณนั้นได้ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดระดับตามสีรุ้ง แดงแสดเหลืองเขียวน้ำเงินครามและก็สีม่วง รากวิญญาณสีเหลืองนั้นยังไม่อาจนับได้ว่าเป็นรากวิญญาณระดับกลางด้วยซ้ำมันเป็นรากวิญญาณที่จัดอยู่ในระดับต่ำตอนนี้ผู้ที่ทำการทดสอบไปแล้วนั้นกว่าเก้าส่วนล้วนมีพรสวรรค์รากวิญญาณเหมือนเขาเป็นรากวิญญาณสีเหลือง รากวิญญาณสีเหลืองนั้นอาจถือว่าไม่เลวในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า หากแต่ในลัทธิบูชาไฟแห่งนี้มันไม่คู่ควรให้กล่าวถึง เพราะต่อให้หลับตาสุ่มเลือกศิษย์ในลัทธิบูชาไฟมาสักคนไม่ว่าใครก็ล้วนมีพรสวรรค์รากวิญญาณสีเหลืองขึ้นไปทั้งสิ้น พอมาได้ยินคำของผู้เฒ่าหัวว่ารากวิญญาณสามารถยกระดับพัฒนาได้กระทั่งยังมีมากกว่าหนึ่งวิธี จะไม่ให้เขาตื่นเต้นได้อย่างไร อันที่จริงตัวข้าก็สงสัยมาเนิ่นนานแล้วว่าเจ้าที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง เก้าสิบเก้า จุดสายแท้ๆแต่ไฉนความเร็วในการบ่มเพาะพลังถึงได้มีเร็วกว่าผู้คนทั่วไปสักเท่าไหร่ ทั้งทั้งนี้เป็นพรสวรรค์อันเลิศล้ำนักหากข้าดูไม่ผิดล่ะก็ที่แท้เจ้าสมควรถูกกฎของระนาบโลกิยะแห่งนี้ผูกมัดเอาไว้ ผู้เฒ่าหัวไม่ได้ตอบคำถามของต้วนหลิงเทียนแต่กลับบ่นยืดยาวออกมา กฎของระนาบโลกียะแห่งนี้งั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะสงสัยเมื่อได้ยินคำของผู้เฒ่าหัว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินคำว่ากฎของระนาบโลกียะ อย่างที่กล่าวเอาไว้ก่อนหน้าตอนที่วิญญาณของเขาเพิ่งมาถึงโลกนี้ไม่ทันไรเขาก็ถูกวิญญาณของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจู่โจมชิงร่างหากแต่เพราะสิ่งที่เรียกว่ากฎของระนาบโลกียะทำให้วิญญาณของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจำต้องพินาศไปเอง ต่อมาวิญญาณหลักของเฮยหมิงมารร้ายที่น่ากลัวที่หลุดพ้นพลังอำนาจของตราผนึกมารมาได้ก็เป็นเหยื่อสังเวยกฎของระนาบโลกิยะเช่นกัน วิญญาณของเขานั้นไม่ได้มีต้นกำเนิดที่ระนาบโลกียะแห่งนี้และยังถูกปนเปื้อนไปด้วยกฎเกณฑ์ของระนาบโลกียะอื่น ทำให้พอวิญญาณที่มีต้นกำเนิดในระนาบโลกียะแห่งนี้คุกคามหมายชิงร่างที่เขาอาศัยอยู่พวกมันจึงถูกกฎแห่งระนาบโลกียะทำลายสิ้น กลับกันหากเขาเป็นฝ่ายคิดถอดวิญญาณหมายไปชิงร่างผู้อื่นเขาบ้างหลักก็ไม่ว่าอีกฝ่ายจะอ่อนแอเพียงใดไม่เว้นกระทั่งเด็กน้อยแรกเกิดวิญญาณของเขาก็ไม่พ้นถูกทำลายจนสิ้นสูญ กฎของระนาบโลกียะเป็นหนึ่งในสิ่งลี้ลับที่แสนล้ำลึกยากอย่างถึงของสหัสโลกธาตุต่อให้เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในระนาบเทวโลกกระทั่งจักรพรรดิสวรรค์บุกมาเองก็ไม่พ้นต้องถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ของระนาบโลกียะเช่นกัน มิผิด ผู้เฒ่าหัวกล่าวสืบต่อว่าจากสถานการณ์ของเจ้าในตอนนี้ดูเหมือนว่านอกจากสภาพแวดล้อมและทรัพยากรในการบ่มเพาะความเร็วในการบ่มเพาะของเจ้ายังถูกจำกัดไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์รากวิญญาณ พรสวรรค์รากวิญญาณอันใดนั่น มันเป็นดั่งสิ่งที่คอยกำหนดศักยภาพของผู้คนทำให้ศักยภาพที่เจ้าสมควรได้รับจากชีพจร เก้าสิบเก้า สายนั้นก็ถูกจำกัดด้วยกฎของระนาบโลกิยะแห่งนี้จนมิอาจแสดงผลได้ หาไม่แล้วด้วยอำนาจของชีพจรเซียน เก้าสิบเก้า จุดสายของเจ้าต่อให้เป็นระนาบเทวโลก เจ้าก็ถือเป็นอัจฉริยะอันไร้ผู้ต้าน ผู้เฒ่าหัวกล่าวออกมารวดเดียวจบ ผู้เฒ่าหัวที่ท่านกล่าวหมายหมายความว่าพรสวรรค์รากวิญญาณที่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่แต่ในระนาบโลกิยะแห่งนี้เท่านั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คนโง่งมฟังวาจาที่ผู้เฒ่าหัวกล่าวบอกมาเขาก็จับประเด็นได้ทันที ใช่ ผู้เฒ่าหัวกล่าวตอบอีกครั้งค่อยพูดอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นดาวเหยียนหวงในระนาบโลกียะหรืออวิหวงเทียนในระนาบเทวโลกที่ข้าเคยอาศัยอยู่ศักยภาพพรสวรรค์ของทุกผู้คนล้วนขึ้นอยู่กับจำนวนชีพจรเซียนที่ทะลวงเปิดได้ทั้งสิ้น แน่นอนว่าในระนาบเทวโลกอวิหวงเทียนที่ข้าอยู่ พวกเราก็หาได้เรียกว่าชีพจรเซียนเหมือนเจ้าไม่อย่างดาวเหยียนหวงนั้นจักเรียกว่าชีพจรดิน ส่วนในอวิหวงเทียนจักเรียกมันว่าชีพจรฟ้า ผู้เฒ่าหัวกล่าวถึงจุดนี้ก็หยุดไปพักหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆอธิบายต่อ ส่วนในระนาบโลกียะแห่งนี้กลับมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างออกไปพรสวรรค์และศักยภาพของมนุษย์หรือสัตว์เซียนใดๆล้วนถูกกำหนดด้วยพรสวรรค์รากวิญญาณอะไรนั่น ด้วยสำนึกเทวะของข้าที่ยามนี้ฟื้นตัวกลับมาบ้างแล้ว ข้าย่อมสัมผัสได้ว่ารากวิญญาณของเจ้านั้นมีสีเหลืองและรากวิญญาณสีเหลืองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ธรรมดาในระนาบโลกิยะแห่งนี้มิน่าแปลกใจเลยว่าไฉนความเร็วในการฝึกฝนบ่มเพาะของเจ้าถึงได้ช้านักแม้จะมีเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติคอยช่วยเหลือก็ตาม วาจาท้ายประโยคของผู้เฒ่าหัวแฝงความขัดใจเอาไว้ ผู้เฒ่าหัวข้าบอกต่อท่านที่รากวิญญาณของข้าเป็นสีเหลืองได้น่าจะเพราะข้าได้กินนมผาหนึ่งหมื่นปีเข้าไปแล้วถ้าไม่กินเผลอๆพรสวรรค์รากวิญญาณที่แท้จริงของข้าอาจจะเป็นสีแสดหรือแม้แต่กระทั่งสีแดงก็เป็นได้ ต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มขื่นขมออกมา นมผาสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีนับเป็นทรัพยากรวิญญาณที่หาได้ยากอยู่บ้างแต่ถึงแม้มันจะยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของเจ้าได้แต่เต็มที่มากสุดก็คงเป็นสีเหลืองนี้แล้ว ผู้เฒ่าหัวกล่าว ผู้เฒ่าหัวข้าจำได้ว่าตอนข้าพบท่านกับเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติครั้งแรกไม่ใช่ว่าเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติใช้พลังที่เหลืออยู่ขัดเกลาร่างข้าจนเหมือนเปลี่ยนเส้นเอ็นชำระไขกระดูกดั่งเกิดใหม่แล้วหรือไรไม่ใช่ว่าตอนนั้นมันสมควรเพิ่มพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าไปแล้วด้วยหรือ ตอนแรกที่เขาเจอเจดีย์หลิงเจ็ดสมบัติตัวเจดีย์ก็ได้ใช้พลังที่เหลืออยู่ชำระร่างกายของเขา และในตอนที่เขาอยู่ในทวีปเมคาล่องเขาก็ได้กินนมผาสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีจนสมควรบรรลุร่างพรสวรรค์สูงสุดในทวีปมนุษย์แล้วไม่ใช่ว่าได้พลังจากเจดีย์ไปมันจะยกระดับขึ้นอีกเหรอ เจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติเพียงขัดเกลาชำระร่างเจ้าให้เสมือนเกิดใหม่และมอบพลังความแข็งแกร่งทางกายภาพให้เจ้าเท่านั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์รากวิญญาณ ผู้เฒ่าหัวกล่าวตอบ ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ทันทีทุกเรื่องราวที่เขาสงสัยได้กระจ่างแล้ว ในที่สุดเขาก็เข้าใจได้เสียทีว่าทำไมทั้งทั้งที่เขาทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึงเก้าสิบเก้าสายแล้วแต่พรสวรรค์ของเขาถึงยังต่ำต้อยอยู่ และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมหลังจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติขัดเกลาชำระร่างเขาไปแล้วแต่พรสวรรค์รากวิญญาณอะไรของเขาไม่ดีขึ้นเลย ผู้เฒ่าหัวแล้วข้าจะปรับปรุงรากวิญญาณของข้าได้อย่างไรหรือ พอนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้าผู้เฒ่าหัวบอกว่ามีวิธียกระดับพัฒนาพรสวรรค์รากวิญญาณมากกว่าหนึ่งวิธีต้วนหลิงเทียนก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับความตื่นเต้นค่อยกล่าวถามออกมาอีกครั้ง หลังจากใช้สำนึกเทวะของข้าสำรวจรากวิญญาณของเจ้าตอนนี้มีอยู่สองวิธีที่สามารถยกระดับมันได้ และหนึ่งในนั้นเจ้าเองก็รู้ ผู้เฒ่าหัวกล่าว ข้าเองก็รู้งั้นหรอ ต้วนหลิงเทียนตะลึงไปทันใดยังสับสนงุนงงไม่น้อย วิธีอะไรกัน เขารู้ด้วยหรือ ถ้าเขารู้แล้วจะถามออกมาทำเพื่อ พรสวรรค์รากวิญญาณของเจ้าในตอนนี้ก็มาจากวิธีที่เจ้ารู้ ผู้เฒ่าหัวกล่าวเตือนออกมาพอดีราวกับอ่านใจต้วนหลิงเทียนออก ต้วนหลิงเทียนเองก็มากไหวพริบได้ฟังคำนี้ก็รู้ทันทีจึงอดไม่ได้ที่จะยิ้มหน้าแห้งที่แท้ผู้เฒ่าหัวก็หมายถึงนมผาหนึ่งหมื่นปี แต่มิใช่ท่านผู้เฒ่าหัวบอกข้าหรือว่านมผาหนึ่งหมื่นปีมากสุดก็ทำให้รากวิญญาณของข้ากลายเป็นสีเหลืองเท่านั้น ข้ากล่าวเช่นนั้นจริง แต่นั่นหมายถึงขีดจำกัดของนมผาหนึ่งหมื่นปีของเจ้าใต้ฟ้ากว้างใหญ่แห่งนี้มีทรัพยากรวิญญาณมากมายที่ล้ำค่ายิ่งกว่านมผาหนึ่งหมื่นปี ในเมื่อนมผาของเจ้ายกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณให้เป็นสีเหลืองได้ไฉนอย่างอื่นจะทำไม่ได้ ผู้เฒ่าหัวกล่าวถาม ต้วนหลิงเทียนพอได้ยินคำถามนี้สองตาก็ทอประกายเรืองวูบขึ้นมาทันที นั่นสิ ตอนนี้นมผา สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีมันไม่มีผลอะไรกับรากวิญญาณเขาแล้วอย่างไรก็ตามหากเขาพบทรัพยากรวิญญาณที่เลิศล้ำกว่านมผาสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีเล่าไฉนยังต้องกลัวว่าจะไม่อาจยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณได้ ผู้เฒ่าหัวข้าเข้าใจแล้วว่าแต่สมบัติอันใดที่สามารถยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าได้บ้างหรือท่านรีบบอกข้าที ต้วนหลิงเทียนอดรอไม่ไหวรีบกล่าวถามออกมาทันที ข้าพอรู้จักทรัพยากรวิญญาณที่สามารถยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของเจ้าได้ไม่น้อย แต่ตอนนี้ต่อให้ข้าบอกเจ้าไปตัวเจ้าจะรู้จักมันหรือมิสู้ให้ข้าส่งข้อมูลกับรูปลักษณ์ของมันให้เจ้าโดยตรงจะดีกว่าเช่นนี้เจ้าก็จะจดจำได้ทันทียามพบพวกมัน สิ้นคำกล่าวนี้ของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนพลันตระหนักได้ทันทีว่ามีชุดข้อมูลมหาศาลชุดหนึ่งกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ใจของเขา นอกจากข้อมูลแล้วยังมีกลิ่นอายทรงพลังขุมหนึ่งที่ทำให้ใจเขาถึงกับสถานแต่ต้วนหลิงเทียนทราบดีว่ามันคืออะไรเป็นสำนึกเทวะของผู้เฒ่าหัวเองและสำนึกเทวะของผู้เฒ่าหัวมันช่างทรงพลังนัก โดยปกติแล้วผู้เฒ่าหัวมักใช้สำนึกเทวะเพียงบางเบาส่งข้อมูลเล็กน้อยเขาจึงไม่ทันได้รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้ผู้เฒ่าหัวจำต้องส่งข้อมูลจำนวนมากเข้าหัวเขาสำนึกเทวะก็จำเป็นต้องใช้มากขึ้น และพลังอำนาจของสำนึกเทวะนี้ของผู้เฒ่าหัวก็ทำให้ใจของต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน ให้ตายเถิดสำนึกเทวะของผู้เฒ่าหัวร้ายกาจยิ่งกว่าสำนึกเทวะของหลี่อันไม่รู้กี่เท่าดูเหมือนว่าพลังอำนาจของผู้เฒ่าหัวเริ่มฟื้นฟูกลับมาบ้างแล้ว หลังใจสถานไปกับความทรงพลังของสำนึกเทวะผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนก็ลอบยินดีไม่น้อยที่อาการของผู้เฒ่าหัวฟื้นตัวดีขึ้นพลังอำนาจเองก็เพิ่มสูงขึ้น อย่างน้อยๆก็แข็งแกร่งกว่าหลี่อัน น่าเสียดายที่เจดีย์หลิงเจ็ดสมบัติมีข้อจำกัดมากเกินไปอำนาจสะกดผู้เฒ่าหัวยังไร้กาจนักหากผู้เฒ่าหัวสามารถส่งพลังโจมอะไรออกมานอกเจดีย์ได้เหมือนสำนึกเทวะหลักก็ข้าคงไม่ต้องกลัวใครแล้ว ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอนเสียดายนัก เห็นได้ชัดว่าข้างกายเขามีนักเลงขาใหญ่ที่สามารถเดินเบ่งกับซอยได้แท้ๆแต่กลับออกนอกเจดีย์มารังแกผู้คนไม่ได้ มีเพียงแต่ต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่ได้รับทราบความไร้กาจดังกล่าว เมื่อผู้เฒ่าหัวถอนรั้งสำนึกเทวะคืนกลับต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ถึงชุดข้อมูลมหาศาลในใจ เขาทำการสำรวจรายการทรัพยากรวิญญาณดังกล่าวอย่างคึกคัก มีมากมายขนาดนี้เลยหรือ ต้วนหลิงเทียนประหลาดใจไม่น้อยหลังมองชุดข้อมูลแวบหนึ่ง อย่างไรก็ตามพอเขาอ่านข้อมูลอย่างละเอียดเขาก็พบว่าทรัพยากรดังกล่าวทั้งหมดเขาไม่เคยพบเคยเจอมันมาก่อนเลย ของพวกนี้มันอะไรกันดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วที่ข้าจะยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าโดยใช้ทรัพยากรพวกนี้ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ถึงความยากลำบาก ผู้เฒ่าหัวก่อนหน้านี้ท่านกล่าวว่ามีมากกว่าหนึ่งวิธีที่จะยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าและตอนนี้เป็นไปได้สองวิธี เช่นนั้นนอกจากทรัพยากรพวกนี้ยังมีวิธีใดอีกหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาทันที หากเปรียบเทียบกับการหาทรัพยากรพวกนั้นมาใช้ วิธีที่ข้ากำลังจะกล่าวบอกเจ้ากระทำได้ง่ายดายกว่ามาก อย่างไรก็ตามหากเทียบกับวิธีใช้ทรัพยากรที่มีความสำเร็จเต็มสิบส่วนแล้ว วิธีนี้ก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จ ข้าสามารถกล่าวชี้แนะให้เจ้าลองกระทำดูได้แต่เจ้าต้องเตรียมใจเผื่อไว้ด้วย ผู้เฒ่าหัวกล่าว ไม่แน่ว่าจะสำเร็จหรือเตรียมใจ ต้วนหลิงเทียนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หากแต่เขาก็ยังอยากรู้อยู่ดีผู้เฒ่าหัวท่านกล่าวบอกมาเถอะ การตามหาทรัพยากรพวกนั้นในสถานการณ์ที่ถูกจำกัดแบบนี้ต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่ามันยากเย็นขนาดไหนหากมีทางลัดอันใดเขาย่อมยินดีลองเดินแม้ว่าทางลัดดังกล่าวอาจจะไปไม่ถึงปลายทางก็ตาม วิธีนี้เกี่ยวข้องกับปฐมเวทกลืนกินที่เจ้าเข้าใจ ผู้เฒ่าหัวกล่าวสืบต่อข้ามิรู้เกี่ยวกับปฐมเวทกลืนกินของเจ้ามากนัก แต่ทว่าสำหรับมหาเวทกลืนกินของจักรพรรดิสวรรค์ในแดนสวรรค์คนหนึ่งมันโด่งดังเสียประหนึ่งฟ้าร้องในหูข้ามหาเวทกลืนกินเป็นเวทพลังที่น่าพรั่นพรึงถึงที่สุดกล่าวกันว่ามันสามารถกลืนกินพลังงานได้ทุกชนิด เนื่องจากปฐมเวทกลืนกินของเจ้า ก็เป็นเวทพลังที่คล้ายจะมาจากมหาเวทกลืนกินอันน่ากลัวนั่น เช่นนั้นบางทีเจ้าอาจลองใช้เวทพลังปฐมกลืนกินที่เจ้ามีกลืนรากวิญญาณผู้อื่นมาเสริมสร้างรากวิญญาณของเจ้าดู